เฮ้ย
เดี๋ยวคนเห็นโอ้นั่นนั่น
เฮ้ยเดี๋ยวแกเราเรามาซุ่มทำไมขนาดนี้ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเหรอเนี่ย
เอาก็มาบุกกองทีเราก็ต้องทำตัวให้มันแบบว่าเข้าไปถึงของเขาเยอะๆดิ
เอางี้ไปไปใกล้ชิดกันนี้ดีกว่าไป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 
เดี๋ยววันนี้ทั้งวันไปทั้งวัน พี่จะไปไหนอะ
เฮ้ยก็ได้ข่าวว่าเหยื่ออยู่ในนี้
เหรอ
จริง
แอรินเหรอ
เดี๋ยวก็ไปดูก่อน
เหรอ
ตามมา แอรินอะ
ไหนอะ
หาใต้โต๊ะดิ
เขาบอกมันชอบแอบหลับอะ
เฮ้ยเจอกองอะไรตรงเนี้ย
หลับ
ผ้าห่มแดงด้วย
เฮ้ยหลับจริงว่ะ
แอร์แอร์นั่นไง
หลับจริงหรือหลับเล่นเนี่ย
จริงพี่มาปลุกหนูเนี่ยแหละ
เฮ้ยหลับคาบทอะคิดดูตายโชว์ชีวิตแล้วเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเหรอเพราะได้ข่าวว่าคุณจะต้องมีแบบว่ามุมนอนตลอดเวลาเมื่ออยู่ในกอง
ใช่ค่ะ
ทำไมกลางคืนทำอะไรฮะแล้วไม่หลับไม่นอน
แอร์เป็นคนนอนแอร์เป็นคนนอนไม่ค่อยหลับ
กลางคืนเที่ยวใช่ไหมล่ะ
ไม่เที่ยวคือแอร์เป็นคนที่เหมือนเวลาถ้ายิ่งตั้งใจหลับแล้วเนี่ยจะยิ่งไม่หลับ
อ๋อก็เลยต้องมาหลับเอาตามกองเก็บ spare ไปเรื่อยๆ
ก็เนี่ยจะมีมุมอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
แล้วต้องมีผ้าห่มนี้ติดตัวตลอด
อันนี้คือผืนเล็กแล้วนะ
นี่เล็กแล้วเหรอในเรื่องนี้ RabumDuangDao แอร์ได้ข่าวว่าเล่นเป็นคนดีจัดอย่างนี้แล้วอึดอัดมาก
เล่นเหมือนตัวเองอ่ะคือเป็นดารา
ก็เป็นตัวร้ายอะดิ
เป็นร้ายเลย
ไม่ใช่คือเป็นเป็นดาราที่เล่นเป็นดังนางร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราเป็นเพื่อนกับลีเดียนางเอกอย่างเงี้ยแล้วก็จะช่วยแล้วก็ไม่ยอมให้น้ำหวานซึ่งเป็นพี่พลอยเนี่ยมากลั่นแกล้งนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมคนในกองเรียกหนูว่าอีเจอ
เฮ้ยดูว่าน้องเขางี้ไหมอ่ะ
ไม่อาจจะมีแอร์จะเป็นอีเจอไอเจอกับกับลีเดียจะเป็นไอเปียก
อ๋อ
ใช่พี่พี่แม่เวลาพี่แม่คุยพี่แม่ก็เลยมองตานิดนึงมองแต่ปาก
เขาบอกมันบอกเจอก็เลยอยากดูว่ามันแบบเจอจริงเหรอวะ
แม่แสดงออกมากเลยว่ะมาเล่นละครกับอ่าพี่ออยพี่พลอยน้องลีเดียเป็นไงมั่งพี่พลอยเป็นไงพี่พลอย
พี่พลอยพี่พลอยรู้จักกันอยู่แล้วเขาน่ารักน่ารักเมาแตกกันสาว
ๆออยออยคุยเขาบ้างไหมพระเอกเนี่ย
พี่ออยพี่ออยนะคะขอเมาส์หน่อยเขาจะมีเวลาว่างเขาเขาจะนั่งอัดเสียงตัวเอง
เฮ้ยอัดเสียงอะไร
เป็นเสียงเขาแบบเสียงคังคกบ้างทำเสียงคือเวลา
คือเขาทำเองเหรอ
ยังใช้ของเขาเลยยังใช้
เสียงอะไรแอนเสียงอะไรมาดูนะครับ
เออ
ออยธนา
เขาเขาจะมีอะไรแบบเขาจะอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาตลอดเวลา
จริงๆเขาเป็นคนตลก
เอางี้เดี๋ยวปล่อยให้แอรินเขานอนกันดีกว่าน
อนต่อนอนต่อ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
เอาสวยด้วยอ่ะ
เป็น นี่
เล่นดีมากเลยเนาะ
เฮ้ยแม่ป้าเขาเล่นดีมากแอบกลัวจริงๆนะเมื่อกี้
เนาะ
กลัวเขาแบบพกทุเรียนของเขามาเองแล้วมาแบบมาเคลี้ยงใส่หนูเองจริง
มาเดียว
ตอนนั้นคือเราเป็นครั้งแรกที่เจอน้ำหวานค่ะ เราก็นึกว่าเออเขาลงมาช่วยเราเอ้ยเป็นไรไหมเจ็บไหมหันไปเขาบอกว่าซุ่มซ่าม
อ๋อ อ่า
อืม
โอ้แรงค่ะ
นี่ละครเรื่องนี้นี่คือต้องเป็นแดนเซอร์
ค่ะ
เออ
มีทั้งเป็นเด็กเล้าเด็กเชียร์เบียร์โคโยตี้เดี๋ยวมีถูรถอะไรอีกคืนนี้นี่แต่งตัวแบบว่าเป็นเป็นเป็นบาร์เลยค่ะ
เหมือนแบบเซ็กซี่อะไรเงี้ย
ล้างรถเนี้ยเหรอ
อ่า
แล้วซ้อมมาจากบ้านไหมเนี่ย
คือ ก็มีค่ะมีคุณครูมาสอนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ใช่เป็นคนที่เต้นเก่ง
เหรอ เออ นี่คนนี้เต้นให้ลูกดูเป็นประจำเอาสอนน้องซะหน่อยเดี๋ยวคุณน้องจะได้เต้นถูก
งั้นต้องสอนนะคะเดี๋ยวจะได้ให้ perfect
เวลาขาขาเวลาที่ที่จะก้าวไปถึงรถ
ค่ะ
เออเออ
รถยนต์จอดอยู่
อ่าอ่า
น้ำฉีดข้างตัวเราเราเหมือน
อ่าปึ๊บ
รับน้
ตัวรับน้ำมา
เอออันนี้ก็ทำตามใหญ่เลยวะ
ำค่ะรับน้ำ
เฮ้ยหันไปดูท่ามันท่าเดียว
ให้ดูเซ็กซี่เหมือนแบบแบบปากเพเยอขึ้น
เฮ้ยได้เดียวไม่ต้องนะ ไม่ต้องทำตามตลอดก็ได้อ้าววันนี้ขอบคุณลิเดียเดี๋ยวให้ไปซ้อมท่าเต้นคืนนี้ก่อนขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
นี่แต่เท่าที่ดูเมื่อกี้ ไม่ใช่เธอเป็นใครอ่ะ เบาๆเดี๋ยวออยตื่น
เรากำลังจะดักออยมาจากห้องน้ำปุ๊บเราจับตัวมา
คือต้องด่ากันนี้เลยเหรอ
ต้องดักอย่างนี้เลยเพราะเขาชอบผี
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เป็นอะไรกัน
เฮ้ยนี่เราเล่นๆนะเนี่ยแล้วได้ยินแล้วทำไมไม่ออกมาเนี่ย
เอาไปท่อระบายน้ำ
เออ
นี่คุณกำลังจะไปไหนเนี่ยเขาบอก
ถ่ายรูปกับพลอย
อ๋อเหรอ
อ๋องั้นเดี๋ยวให้น้องให้น้องไปถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ
หาตัวยากมากเลยอะ
ได้ครับได้ครับ
ครับผมเชิญน้องออยครับ
คุณอย่าหนีไปไหนนะไม่งั้นเราจะตามเฮ้ยล้างมือยังเนี่ย
ไม่ลืมนะ
และแล้วเราก็ได้คุยกับเขาสักทีคุณน่ะน้องแอรินเขาบอกคุณว่างๆจริงเราเห็นเขานั่งเงียบๆเขาไม่ได้แบบว่าเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัวอะไร
ก็จริงๆก็บอกว่าคุณปลีกวิเวก
เออ
แต่จริงๆแล้วการปลีกวิเวกของคุณก็คือการไปทำเสียงใส่บีบี
เออ
อันนั้นเป็นรายได้เสริมเหรอจริง
ไม่ใช่มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนผมมันมีเสียงเรียกเข้ามันเป็นแบบอะจิ้วอะไรเงี้ยน่ารักผมว่าเฮ้ยขอหน่อยดีทำไงอ่ะ
เออเออ เออเออ
มันไม่ให้
อ่ะ
โอ้ทำเองก็ได้วะ
อ๋อแล้วก็เลยคุณก็ทำเสียงเอง
อ๋อ ก็เลยทำเสียงก็เริ่มทำมาเรื่อยๆเออ
วันนั้นว่างพอดีไง
อ่า
รอเราก็เอ๊ะเสียงอะไรดีวะก็เสียงอบอบ อะไรเงี้ยแล้วก็ทำไปเรื่อยอ่ะ
เออแอรินเป็นเสียงนี้
เออเออเสียงแบบทุเรศสุดแล้วทำเสียงอะไร
เลอ
เลอ
ว้า
เออการเลอมันคือการอาจจะเป็นนักร้องนะทำนะคือหายใจเข้าไปแล้วเปิดคอ
รอรอ
ก็เลอออกมา แต่จะดังกว่านี้ผมอาย
อ๋อ
อ๋อจริงดังกว่านี้แต่อาย
แต่เขาบอกว่าอยู่เฉยๆคุณจะแบบมีการแบบสกงสเก็ตรูปที่เขาบอกคุณเป็นติดแตกติดแตก
ติคุณนะ
artist คือการสเก็ตรูปเลยคุณเนี่ยเหรอ
ไม่จริงๆแล้วผมจะมีสมุดเล่มเล็กๆกับผมแล้วมานั่งวาดการ์ตูนเส้นง่ายๆอย่างเงี้ย
อืม
อ่าอ่า
ระหว่างรอไม่ไม่ไม่รู้ทำอะไรแล้วก็แบบนอนก็ตาบวมอะไรเงี้ย
เออก็ไม่ได้อีก
อืม
เออเราก็มานั่งวาดรูป
เพราะตอนคืนเราต้องไปเที่ยวอยู่ใช่ไหม
ใช่
ส่วนมากวาดอะไร คุณวาดใน
การ์ตูนเล็กๆ
วาดการ์ตูนเรื่อง
วาด portrait ได้ไหมวาดภาพเหมือนคนอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม
ง่าย
เออ
ๆเคยวาดได้อะเดี๋ยวนี้วาดไม่ได้แล้ว
เฮ้ยลองไหมลอง
เฮ้ยลองดูหรือฟื้นหน่อยหรือฟื้นวาดกะละแม
วันนี้เราจะขอเสียสละร่าง
นะ
ก่อนจะไปวาดก่อนจะไปวาดเตรียมให้เตรียมเนื้อเตรียมตัวก่อน
อะไร ทำไม
เล่นเรื่องนี้เป็นไงเป็นพระเอกต้องเจอน้องพลอยน้อง
ลีเดีย
ลีเดีย
แอริน
น้องแอริน
อืม
ใครสวยสุด
ผมว่าพลอยนะ
น่า เพราะเพราะอะไร
สองคนเขา
อืม
ตัวเล็ก
เอ่ออะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
เลยอืมเออ
เออนี่พลอยเป็นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อืม
เอ้ย
ชอบบิ๊ก
อะไร
ชอบบิ๊กเบิ้มเหรอ
ปั๊บปั๊บ
เฮ้ยนี่ดิก่อนวาดภาพอยากดูภาพตัวเองก่อนไหมใครเนี่ยไปทำไมไม่ปรึกษากันเลย
เออ เฮ้ยใคร เออ
อ้าว
เอา
ยังไงฮะอันนี้
สวยด้วยอ่ะ
เป็นใครยังไงเฉลยไปจ้าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะตามกัน
จำไม่ จำไม่ได้เยอะ
โอ้โห
โอ้โห
อย่ามาอย่ามา
ไม่รู้จักใครก็
อย่า
เอาเหรอ
ไม่รู้
มาเลย
เออแล้วไปเอาแล้วไปกินข้าวเขาได้ไงล่ะ
นี่แล้วเดี๋ยวเขาดูเขาจะไม่
ไม่ได้กินเดี๋ยวนี้รูปนี้เขารูปใครมาแปะก็ไม่รู้อันนี้ก็ ถ่ายไม่ได้อยู่ด้วยกันนี่เห็นไหมเขาหันหลังเทคนิคภาพใครดูก็รู้ว่าตัดต่อเนี่ย
อืมทุย
เชื่อแกก็บอกว่าเป็นลิงเลยออย
แล้วมันไม่ยอมปากแข็งด้วยนะฮะเขาต้อง
อยากรู้ก็ไปหาภาพที่มันชัดเจนกว่านี้
อ่
แน่
เป็นไง
า
อ่
อ่า
ไม่ออกจากบ้านเลย
า อ่ะไหนมาสเก็ตรูปให้หน่อย
เอา เออเออเออโอเค
นี่มันระบายตัวนะ
สวยอย่างเดียว
นี่เมื่อยเหมือนกัน
พี่แต่ตาสวยมาก
เหรอ
เออว่าตาสวย ตาสวยมากดูมีประกายอ่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
พร้อมพร้อมพร้อม
โอเคโอเค
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวจะให้ออยพลิกให้ดูนะฮะพลิกครับ
ดูได้ยัง
ดูเลยกระแมดู อันนี้คนหรืออะไรฮะเนี่ย
ห่าม
มันไม่เหมือนตรงไหนอะแกลองพูดดิ
ใส่หมวก
ใส่หมวกไหม
ใส่หมวก
แล้วมีดำๆด้วยหมวก
เออแล้วมีนาฬิกาไหม
เออละเอียด มีมีมี
นาฬิกาสีขาว
เออใส่ข้อมือใส่กางเกงขา
มี
ขาสั้น
สั้นมีลายดอก
ลายดอก
ลายดอก
อ๋ออ๋อ
ผิวเราเหมือนถ่าน
มีขนตา
มี
มี
ด้วย
ขนตาอ๋อ
ขนตา ตามีประกายสวย
เดี๋ยวคอเอวสะโพกอยู่ไหน ลงชื่อด้วย
เออลงชื่อเอาไปติดบ้านเลย
ขอบใจนะ ได้ฐานมาก้อนหนึ่ง นี่แหละค่ะ
สัมภาษณ์เยอะแยะเลย
อ่ะเชิญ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 
พุ่มกับ
เฮ้ยโอ้ย acting อ๋อ นี่ต้องทำให้ดูอย่างนี้
ลิงแอบเมาส์ด้วยพี่ลิงแอบ
แหมแหมเอาเชียร์ไหนนี่มาเอาหน้าฉันเล่น
จริงๆจริงๆเขาอยากเล่นเป็นนางเอกมากนะ พุ่มกับมือทองตอนนี้คิวแน่นมากวันๆเอาแต่อ่อยผู้ชาย
น่ากลัวมากเมื่อกี้เนี้ย
เออ เธอเป็นคนทำเหรอเธอเป็นคนจ้างเขาเหรอ
เธอวางแผนเหรอ
อยู่แล้วพี่
โอ้โห
ร้ายมากคือ
คือเรื่องนี้ character เป็นแบบว่าเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งของช่องของประเทศไทย
อย่างที่บอก
สวยหวานแอ๊บแบ๊วไม่เคยมีแฟน virgin บริสุทธิ์
แม่ตามตลอด
แสดงว่าเรื่องนี้เล่นแบบสบายเล่นเป็นตัวเอง
ไปแล้วแม่
เอ้ยอย่าอย่าจะไปไหนอะก็เพิ่งกลับมาจากอเมริกาไม่ใช่เหรอจะไปอีกแล้วเหรอ
ไปหาด็อกเตอร์มาเหรอ
เอ้ยไปทำด็อกเตอร์
ไปหาด็อกเตอร์หรือไปทำด็อกเตอร์
เอาไม่ใช่ไปหาเอาไปหาไม่ได้ไปทำเหรอ
ไปเยี่ยมไปเยี่ยมก็ไม่ไม่ได้เจอกันมาหก
กี่เดือนละ
หกเดือน
หกเดือนสำหรับคนรักกันนี่มันรู้สึกยังไงที่มันไม่ได้เจอ
คุยกันตลอดไม่ใช่เหรอ
จำได้ข่าวคุณสกงสกายเห็นหน้าตลอด
ก็มันไม่ได้เจอจริงๆไงคะก็อยากเจอบ้างคิดถึงมากพี่แม่คือแบบมันเป็นช่วงที่แบบเรากำลังแบบ
กำลังสวีทพอดี
เริ่มแบบที่จะแบบเออเราคลิกกันคุยกันแล้วแบบอยู่วันเขาต้องแบบไปทำเรื่องการศึกษาให้จบอะไรเงี้ยเราก็แบบรู้สึกว่าไปต้องหกเดือนเหงาอ่ะคิดถึง
แล้วอย่างนี้เขาต้องกลับมาเลยไหม
พี่ต้าตอนนี้จบแล้วทำทีซีอยู่
ค่ะ
ก็เสร็จเดือนกันยานี้แล้ว
พอกันยาปุ๊บเขาก็กลับเมืองไทยเลย
กลับมา for good แล้ว
เน่แต่จะบอกเลยว่าคือแฟนเนี่ยพอเนี่ยคราวนี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันห่างกันไอ้เรื่องที่มันมันรบกวนใจจุกจิกมันน้อยลงไหม
จริงๆแล้วมันก็มีมีห่างกันก็มีกังวลบ้างแต่ด้วยความที่ว่าพลอยอ่ะเมื่อก่อนแบบเป็นคนไม่ขี้หึงเลยแต่พอเจออะไรเข้าเนี่ยมันก็หึงกลายเป็นคนระแวงน้อยอะไรอย่างเงี้ยก็พี่เขาก็ไม่เคยโกรธเขาก็บอกว่าเออไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ต้าจะทำให้น้องพลอยหายหายเองให้น้องพลอยกลับมาเป็นพลอยเหมือนเดิมเราก็เออรู้สึกดีอะรู้สึกดีกับเขาอะไรเงี้ย
เอาง่ายๆเขาไม่นอกลู่นอกทางให้เรารู้สึกกังวลเลย
เขาทำให้เราสบายใจ
มันต้อง
อันนี้สำคัญนะ
ซึ่งไอ้ต้าดาวินต้าทำเนียนมาก
ขอมีความสุขบ้าง
เออให้น้องหน่อยขอบคุณนะขอบคุณนะ ขอให้อะไร อย่าทำอย่าทำน้ำหวาน